เต็มอยู่
เออเดี๋ยว
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้แสดงออกออกดีมา แม่นบ่
อืม
มันคือบ่เชื่อกูสิโอ้
เฮ็ดแห้ง
เจ้าเคี้ยแห้งจนหักเลยดอก
ใช่ล่ะ โอ้มือลูบไปซื้อกับรุดขึ้นมาเว้ยหัว
เอาไว้ก่อนนะ แป้งเอาแล้วเอาแล้วเอา
งามกำลังงามเลย เห็นบ่
แมนแมนแมน
โอ้กำลังสวยเลย โอ้กำลังสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะ ใจเย็นจานเที่ยวเที่ยว
ว่ายาง
ฮะ
สาวเก่า
เอาเอากระตายไว้ว่างไว้มันสิเฮ็ดเฮ็ดสมุนเอาว่างไว้เออ
ฮะ นี่นี่
ว่างไว้ก่อนนะ
พี่พี่
เออเที่ยวออกเที่ยวออก
ใครจะพูดจะปี พูดพูดอู้ยพูดพูด
บอกดอกยางสาวเก่า
บ่บ่
นี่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 
เอาอันนี้
โอ้ยพี่เต้ขอเกียร์ซ้ำไปหุ่นแม่
เนี่ยโอ้ย
โอ้ยเอาไงเนี่ยฮะ
พูดพูดแตกเบิดพูดพูดพูด
อย่าอย่าอย่า เที่ยวออกนี่
โอ้ไงเนี่ย
เที่ยวออกเที่ยวออก
พี่พี่โอ้ยโอ้ยพี่น้อง
อย่าอย่าเอามือเกี่ยวมือเกี่ยว
เห็นหน้าเลยเห็นหน้า
น่าจะบอกเก็บนี่ล่ะค่ะมึงบ่เห็นอยู่อร่อยเอาไหนล่ะเอา
เออเออ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยมันโอ้ย
เอาอันนั้นดิ
โอ้ยบ่มันใครไงบ่นี่ได้นี่
หาที่ปาดดิ
โอ้ยมันจะพี่น้อง
จัดเต็มครับจัดเต็มครับนี่
มื้ออื่นบ่ไปโรงเรียนแมงหรอก หาเก็บเห็ดขายเลย
เอาอะไรซ้ำหนึ่ง
เอาไว้เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
อะไรจะเห็นอยู่อยู่
ของแท้พี่น้องของแท้
เขยลาวคนอุบล
เก็บไว้ของไม่เนาะใส่ของไม่นะ
วันนี้มาก็พระอันพานนะสาบาทครับนี่
นี่เห็นอยู่
เออ
สีเหลืองครับสีเหลือง
เออเสียง
ลูกเลี้ยงไว้นี่
อืม
หน้าสาวหน้าสาวครับ
ไปไปสิป้าไปเอาอีกมา
ไปไปไป นี่
ใส่ละไฟ
เดี๋ยวเรา
อ้าวมองไฟแช็กกู
ท่านบอยครับท่านบอย
หากินซ้ำตายกันเลยพี่น้อง
เอ อ
โอ้ อากินข้าวร่มปากนี่
วันนี้ทีมงานก็มาหลายคนนะครับสี่หาคนพี่น้อง
แม่มา
นั่นนั่นที่ไรนั่นที่ไร
วางห่างเว้ย ห่วยที่เหลือบ่
น่าน่าน่าเห็นบ่ล่ะ นี่นะครับ
บ่ขาด
บ่มีหยังสีมาขวางทางนะครับพี่น้อง
อืมพวกนี้ขาดเบิด
เออ
โอ้ยตัดทีเดียวเลย ถึงจังหวะมัน ทำงานไฟ
ก็มึงมึงนั่งอยู่ไสวะนี่
ฮะ
มึงนั่งอยู่ไส
ก็นั่งเอาอยู่นี่
ว่าไป
แน่กูนั่งลงมาหายกูเข้าไปดู กูย่างเอาอยู่นี่ครับตอนกูมาที่ไหนกูก็เอาอยู่นี่
โอ้ ที่ว่าดอกสองดอกกัน
เออ กูก็พอเฮ็ดเผือนก่อนกูย่างเข้ามากูพอ
เนี่ยเห็นยังเหลือง
อืม
เห็นห้องเก็บกันมา
เออเอามาโหลดมาโหลดจานเฮา
มึงมาเป็นเฮ็ดอันตะเบือมึงมานี่เฮ็ดอันไทยเฮ็ดอันโง่
แซ่บอยู่เด้ นี่เต็มอยู่ต้นมึงไง
ปาดมือมันคือสีเหลือง
ฮะ
เต็มอยู่นี่
เอาโหลดจานเก็บ
แต่มันคือเถากันนะแม่เอ้ย
เอาหมดแล้วเนาะ
ถ้ามันเปื่อยเอาเลยมันเปื่อย
เปื่อยบ่
เออ นี่
เออคืออยู่มันเปียกเว้ย
<laughs> ว่าว่านะเมื่อเอามันนี่
ว่าไงทัด โอ้มันเปื่อยไปแล้ว แสดงว่ามันออกอยู่ฝั่งนี้ตีกันแต่
ต้องเปียกดีอยู่เด้
อืม
กูเขาโดนมันบอกเธอใส่แล้วมันออก กูเขาแล้วมันบอก มันบอกกูว่าแม่งเนาะ มาเบิ่งแล้วบ่มีก็บ่
อืม
เด้อเพื่อนเห็นเป็นหมู่มาถ่ายภาพมาเด้อ ท่านเห็นมา
เออเออได้ได้ได้
เบิ่งไปเบิ่งก่อนเบิ่ง
ครับทีมงานเอิญครับทีมงานเอิญแล้วครับ
พูนสวนไปพูนฮักไปพูน
ใช่ล่ะ
โอ้มาแม่มาแม่ ไปเหยียบเบิดเลยเมียนมัด โอ้โหโอ้เบิดเลย
โอ้ของแท้
โอ้เหลืองกูไข่เต็มเลย
เคลียร์ดิอาจารย์เนาะเคลียร์ออกเคลียร์ออก
เที่ยวอยู่นี่
เคลียร์ไปใหม่ออกที่มันสิงาม
แม่นอยู่นี่
เออ
อีควายตี้มาหักเบิดแล้วโอ้ย
โอ้ยหักยังไง
มานี่นะ
เห็นหน้าเห็นหน้านะเห็นหน้าเนี่ย
เอานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดปิดไฟจะไหวปิดไฟจะไหว
เอ้ยสุดยอดเลยเฮ็ดของยัง
โน่นเดี๋ยวถ้าผลไข่เต็มอยู่
เออเดี๋ยว
ไป
นี่ครับเนี่ย
เดี๋ยว เอ้ย
นี่
เอาจัดจัดจัดนี่หรอกเอาจัดไว้
ทีมงาน ทีมงานหมาโอ้มัน
นะ
เอาเก็บเก็บ
ได้ล่ะ ให้ยี่สิ
นี่ดิแมนเชียร์ไปนั่นเห็นใคร
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันสิหักเนี่ย
ใครตะปูตะปีอยู่
ฟันออกไว้ก่อน
เชียร์อยู่วะลูกชิ้นเอาวะ
ลองเก็บเยอะเลย
ฮะ
เก็บเลยเออนั่นน่ะดึงขึ้นหมด
โอ้แสดงออกออกอีดีนบานกันตรงนี้
บอกกับตัว
แม่นบ่
อืม
คือบอกตัวกูสิทัว
ผมเก็บเพียงตายเลย
ต้องเคี่ยแห้งจนหักเลยดอก
ไม่ใช่ล่ะ
นี่ดิ
เมื่อไหร่แค่นี้
นี่โอ้เล่ทั้งหัวไข่
ใช่ใคร
นั่นนะฟังหันเนี่ยเห็นเหลืองๆอยู่หน่อยๆกำลังโผล่ดิน
เอาเก็บเก็บมาเลยจานเก็บมาเลย เดี๋ยวด้านหน้าถ่ายกูสักคนหน่อย
เฮ้ย
มึงยี่ฝ่าไปสีมันทีมงานเท่านี้นี่มึงฝ่าไปใส่อยู่นี่ข้านี่
นี่ถึงเรื่องมันนี่ละ
นี่ก็เดินงอกเหลืองบ่
เออเรื่องเรื่อง
โอ้ย
พูดใครที่เห็นเออเห็นบอกคอยบอกเราไว้ว่าทั้งหมดขาวพูนนี่
เคลียร์เคลียร์เคลียร์เบิดเด้อนี่บ่ เออ สุวรรณมองขาเจ้าอ้อมมันเคลียร์เบิดเจ้าทับอยู่นั่นแม่นบ่
ฮะ แม่นนี่ก็มีอยู่ นี่นี่นี่ก็ปูตะปีอยู่
อืมทับอยู่นั่นเคลียร์มันเบิด
เอาเอาเอาหน้าหน้า
มันออกเบิดเลยอยู่นั่น
เฮ้ย
งอมือลูบไปซื้อกับรุดขึ้นมาเว้ยหัว
เอาไว้ก่อนฮะ นี่เอานี่ มากับหน้าซาบาทครับวันนี้
นี่ขาวๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจานหาตะกอนจานเอา
กระแพงนี่เอาอยู่
เฮ้ย
เอาไปเลย
เต็มเลย
เฮ้ย
อืมอืม
แป้งเอาเนี้ยเอาเนี้ยเอาเอา
อืมงามกำลังงามนี่ นี่ เห็นบ่
แมนแมนแมน
โอ้กำลังสวยเลย
เออ
ตัวเงื่อนไฟไฟใช่
น้ำข่อยเนี่ย
บ่ มึงมองไม่ใช่มอง
ตรงนี้สิบมุนวะ
วางให้ดีวางให้ดีเออ
เอาไฟกูเบิด เนี่ยเอ้ย
โอ้กำลังสวยเลย นี่พี่น้อง
อืม โอ้ เต็มหน้ากูแมง
นี่แม่นี่บอกขาวนี่
เออแมนแมนแมน
แม่นบ่นี่พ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 ี่
อู้ของแท้ของแท้อู้
พี่พี่พี่ นี่เต็มหมดเลย
เอาเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวใจเย็นเนี่ย
กูบอกเห็นบ่
พี่พี่
ใจเย็นจานเกี่ยวเกี่ยว
ย่างว่าย่างไว้โดดเช้า
ฮะ
เอาเอากระตาไว้ว่างไว้มัน
เก่า
ฮะ
เห็ดเห็ดสมุนเอาว่างไว้เออ
นี่นี่
ฟังไว้ก่อนก็ตาม
พี่พี่
เออเกี่ยวออกเกี่ยวออก
ใครจะพูดตะปี พูดพูดอู้ยพูดพูด
กูบอกเราย่างเท้าเก่าเห็นบ่
บ่บ่
นี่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 
เอา เอาอันนี้ก่อน
โอ้ยพูดเตะขอเคลียร์ซาไปหุ่นแม่
เนี่ยโอ้ย
โอ้ยหัวโอเคนี่ฮะ
พูดพูด
อย่าอย่าอย่า
แตกเบิดพูดพูดพูด
เกี่ยวออกนี่
หัวโอเคนี่
เกี่ยวออกเกี่ยวออก
พี่พี่โอ้ย
อู้เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยพี่น้อง
เอามือเอามือ
อย่าอย่าอย่าเอามือเกี่ยวมือเกี่ยว
เห็นเห็นหน้าเลยเห็นหน้า
น่าจะบอกคลิปนี่น่ะค่ะกูยังบอกเล่นอยู่
โอ้ย
เออ
พี่พี่
เออมึงไง
เกี่ยวว่าเกี่ยวว่าโอ้ข้างในหัวมันไงน่ะน่ะไปเอาหุ่น
เออว้าว
แล้วตัดเคลียร์ไว้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฝากไปที่ร้านไปที่ร้านเดี๋ยว
อู้
กูไว้ฝากไป
เออเดี๋ยวเปิดเปิดได้ไหมฮะ
เคลียร์เปิดเปิดออกเปิดออกเปิดออกเออ
เดี๋ยวเปิดน้ำหรอก
อู้ยงามแห้งเลย
เออเปิดออกเปิดออกค่อยๆนี่ครับนี่
พี่ มันมัน
เอานอนตั้งไว้นะเออ
หุ่นไปเอาหัวใหญ่ เอาไง
บอบอนะนะเคลียร์ออกเคลียร์ไว้
นี่นี่เคลียร์เคลียร์ยิงเอาใหม่ไม่ได้น่ะนี่ไต่ใหม่เนอะ ไต่ใหม่นี่นี่นี่
โอ้พี่น้อง
เดี๋ยวนะจานไว้เอาแต่นะ
เออเออ
เฮ้ย
โอ้โอ้ยมันโอ้ย
เอาอันนั้นดิเอาผ้าดิปาดดิ
โอ้ยบอลไข่ไงบอลนี่ไหนนี่ โอ้ย
เออติดไฟเลยติดไฟเลย
เดี๋ยวเอาไป
เออนายอยู่เพิ่งนั้นนะเดี๋ยว
พี่พี่ โอ้ยมันจะพี่น้อง
จัดเต็มครับจัดเต็มครับนี่
มืออื่นบ่ไปโรงเรียนแมงหรอก
หาเห็ดบ่
หาเก็บเห็ดขาอยู่
เคลียร์เคลียร์หาหมดหน่อยมันเฮา
เอามาเก็บ
เคลียร์
นี่นี่นี่
นี่มาเก็บ
หาหมดหน่อย
ข้างในน่ะเต็มอยู่น่ะ
เอา
เอา
อืม
นี่ครับ
เคลียร์หาหมดหน่อยมันเนี่ย
อู้คือว่า
เอาไว้คนนั้น
นี่เห็นบ่
ออกอีนี้
นะนะ
นี่คือว่าออกนี่เห็นบ่
กูบอยกูบอยเอาหมดหน่อยนั่น
บ่นี่คือว่าออกสวยแห่งเลยมึง
นั่นจะไปเคลียร์หมดหน่อยเก็บบังหันนั่น
เอาอ่ะเราไปใส่ตะกร้าใส่ตะกร้าอ่ะ
เก็บบังหันนั่น
เอาใส่ห่อตีเหรอใส่ห่อ
เก็บบังหันนี่เคลียร์หมดหน่อยมันนั่น
นั่นนะ
หมดหน่อยมันอยู่หันละ
โอ้ย
อืม
นี่ก็น่ะพุดดินให้เลย
อืมเอามันเอาอะไรซ้ำหนึ่ง
นี่แม่ง นี่ดินดินนี่
เฮ้ย เอาไว้เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
อะไรจะเห็นอยู่อยู่หันเลย
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เอามันหน่อยมัน เคลียร์ที่เคลียร์เอามาหน่อยมันไหนเนี่ยท่านน่ะโอ้ต้น
นี่ครับนี่
มันหน่อยมีดิ
ของแท้นี่
ไปกูอ่อนหน่อย
โอ้ยบริษัท อู้ชัวงามแห้งว่ะไข่ซ้ำกำลังผู้ดีเลย
อุ้ย หน่วยซ้ำไข่เป็ดเลย
เออทำไข่ห่านที่นู่นตัวนั้นสองหน่วยไข่ห่านครับ
เออ ไข่ห่านไข่ห่าน
น้ำยีกอ่องกันนี่ละนี่
พี่พี่ขาวขาว
นี่ดิอุ้ย
พี่ขาวขาวหลังเต็มพี่
พี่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  พี่พี่จานบอย
เอามาเคลียร์ครับแนวไปเคลียร์
เออนี่นี่
หนอมหนออยู่กับตา
ขึ้นขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อุ๊ยอุ๊ยแม่นแต่ดีให้ผ้าเขาไม่อยู่
ของแท้พี่น้องของแท้
น้องมาน้ำไผ่ บี
อู้ใหม่ทางตาที่อยู่หันนี่ เจ็บตาเบิดนี่วะ
กูไว้ไม่เห็นก็ไปติดตรงไว้อยู่
เดี๋ยวไม่ต้องเห็นดิ
มาเบิ่งทีมงานเขาครับ มาครับณสาบาทครับ
เฮ็ดอยู่แล้ว
เฮ้ยเอาเห็ดผึ่งเขาตัวแสบด้วยนะ
ก็กูก็ได้เฮ็ดอันนี้แหละ
นี่ครับนี่
ก่อนกูออกไปจัง
เห็ดผึ่งเขาครับ
ก่อนกูออกไปจากมึง
โอ้
หักใบใหม่มาใส่นะ
โอ้
ต้น
สีขาวเผินยังนะ
นี่กระแปงนี่กระแปง
กำลังงามเลยดิ
กูก็เฮ็ดดีนะกูเป็นไม่พอเฮ็ดหรอก
อู้เก็บเก็บจานเก็บเก็บเลยเก็บเลย
สีดอกนี่
หลายดอกอยู่เออเห็นอยู่ เดี๋ยวยางไปหาหลายอยู่อ่ะ
ได้ละเก็บละ
อะไร
สี่ดอก
อุ้ย โอ้เห็ดเผิงผู้ได้เตะทีม เผิงขาหลาย
โอ้ยหัก เนี่ยเอ้ย นอดดุดเว้ย
ต้น
โอ้
เขาเบิ่งอันนี้แน่ แม่งอดไงแม่งอดไง
ใส่
นั่นก็ได้กินเรื่องเมานะแม่แต่ให้ทำเนี่ยน่ะ
เห็นแต่ตาวะ
แม่พ่นปวก
เอา เอาเอา เออ
เดี๋ยวถ้าขอเห็นเห็ดอยู่ดอกหนึ่ง
อืม
เห็ดเผิง
อย่าอย่าไปเต็งอย่าอย่าไปเต็งอันงงดิ โอ้มึงเมากับไรบ่
เอามาหอดสอดถนนเลยเพิ่น
ไปไล่ตีที่
โอ้นี่ครับพี่น้อง เห็ดเผิงเขาก็ เอา
ขอบคุณครับผม
นี่ครับ น้องมันแนะนำมาครับ
ขอบคุณครับ ว่าอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดไฟเอาไว้ติดไฟเอาไว้
โอ้กำลังเนียนกำลังเนียน
เออนี่แหละแกงแสบนี่ ของแถหน้าสมัย
โอ้มุมุนเทกันเลย
เอาว่างไปฟังนั่งผีดิ
เขาจะ
เอาฟังฟังนั่งผี
เขาจะเห็นงอกขึ้นเทิงมัน
บ่ เอาเห็ดละโงกมาไว้ฟังเดียวกันเบิด
บ่
อืม เออม้วนบานอันเอาเอาไว้บนบานนี่ดอกเห็ดเพิงเจ้าเออน่ะบ่มีหยัง หึ หมึกแบง เออ บ่แม่นหมึกแบงพี่เราเด้ แบงได้ ฮะ บอกว่าแบ่งนี่บัญชีเล็กนี่ บ่เฮ็ดงานอุบลรอยางน่ะร่วมยาง อืม
เอาใส่เนี่ยเอาไว้บ้างถ้ามึงหยิบไปมึงก็พาไป
บ่ไปแล้วก็สิออกเมื่อเป็นบ้านกูก่อนแล้ว เอาไปร่วมกันอยู่พุ่นเนี่ย ครับเดี๋ยวจะพาออกเมื่อครับเรา
เฮ็ดเฮ็ด
ตอนนี้มันก็
เฮ็ดยัง
ไม่ไม่
เขา
ไม่ไม่
ผ่านนาคนเมื่อยครับหน้าสาว
ที่เป็นใครอะไร
ผ่านนาสาวคนเมื่อย
เบิดเนี่ยละเพราะว่าเขากับแต่ ใช่รถเท่าไหร่
ตีหนึ่งตีสอง แล้วมึงเยี่ยมึงเอานี่
เดี๋ยวจึงมาใหม่
ฟังเลยเหรอ
คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้อง พอกันคลิปหน้า
ฟังว่าเป็น
ฮะ